ฮัลโหลแรบบิท ฮัลโหล
เอาเจเจลืมแชร์อันนี้ไปเฟซบุ๊กนี่หว่า
พี่แต่งตามคนในใน YouTube ก็ได้
มีคนมาลงต่อหน้าเลยเว้ย
พี่แต่งตามคนใน YouTube ก็ได้ครับเขาแต่งดีอยู่
พี่ไม่ได้ดูประเด็นสำคัญพี่ไม่ได้ดู
พี่ไม่ได้ดูใครเลย
อ๋อ
แค่งานเพลงก็เต็มแล้วไง
นั่นแหละพี่อย่างที่ผมบอก ถ้าเอาปืนผมไปเล่นมันต้องใส่มอดตัวที่เป็นยิงแล้วสแกนมัน เวลายิงไกลๆลูกกระสุนมันจะเกาะกลุ่มมันไม่ใส่ แต่งมาให้มันยิงกลางเฉยๆยิงไกลมันลูกมันจะใส่
เออปืน ปืน ปืนมันอยู่ที่มดด้วยนะ
ไม่รู้ไม่รู้อ่ะพี่ไม่จำ
ใช่
ไอ้บอกวันนี้พรุ่งนี้พี่ก็ลืมแล้ว
ลูกพี่ผมมาใส่ใส่ไปเรื่อย
พี่เล่นเอาสนุก
อืม ได้
สโลแกนเจ๊ผมเอง
เออ
อืม
เล่นเอามัน
เรื่องมัน พอได้หัวเราะไปวัน
อืม
ๆวันนี้
การอัปเกรดนะครับผมไปก่อน
สมมติว่าวันนี้เจ้า คนบอกให้แต่งอย่างนี้อย่างนี้พรุ่งนี้ลืมแล้ว
หนึ่ง
อะไรก็ไม่รู้
เออแต่แต่มีอย่างหนึ่งที่พี่ยังไม่ค่อยเปลี่ยนนะหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่ผมบอกไปนี่คือ
คืออะไร เหรอ
ปืนท็อปฮิตของพี่เลย เห็นใช้บ่อยอยู่
ใช่ใช่
หนึ่งเจ็ดใช้บ่อย
เอาไปข้างหน้าแล้วเหรอฮะ
เบอร์สี่ไปนั่น
แต่ แต่ว่าถ้าเทียบจริงๆหนึ่งหนึ่งเจ็ดมันก็โกงสุดในใน บี อาร์ ตอนนี้ พอกับโอเดน
อืม
เอ็ม โฟร์ นิ่งๆนะ แต่ถ้าพี่อยากเล่นง่ายยิงไกลได้ก็ เอ็ม โฟร์ เลยตอนนี้ โอพี
อืม
เหมือนกัน
ใช่ใช่
แต่หนึ่งหนึ่งเจ็ดมันได้กลาง มันลูดยับเหมือนกัน What the heck นั่น
วิ่งเดี๋ยวก่อนแล้วกันนะ
คนกับแอมเหมือนผมละ
เออ
ส่งเชื้อ
โรคติดต่อปะเนี่ย
ส่งเชื้อผ่าน ส่งเชื้อผ่านทางออนไลน์
วิ่ง วิ่งไปก่อนแล้วกันนะ
อะไรฮะทุกคน มีรถสี่สี่อยู่นี่ข้างหน้านะ ใช่คันนี้นะมันมีคันหนึ่งอยู่หน้าหน้าโรง
เอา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 จะมาชนกันทำไมเนี่ย
เอาผมมารับมารับเพื่อนนี่ไง
เอาไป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 
หวังดีประสงค์ร้าย Let's go my friend I help you Hey, number one come to me come to me my friend come on come on
รอพี่ครับพี่ครับ
โอ้เบอร์หนึ่งอยากนั่งรถบรรทุกซะด้วย
เออ
ไปดิ อืม
ติดใจติดใจรถบรรทุก โอเคพี่เจอกันในวง
ครับ
ได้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 
ผมผมไปแว้นกัน
เอาไปพี่ครับอยู่วันนี้อ๋อนี่อยู่วันนี้มา
เดี๋ยวทำไมผมเห็นเบอร์สองฟิลอะ
อยู่ไปไหนอยู่บนรถ
ฮะ
เบอร์สองอยู่ไหน
อยู่บนรถ
ใช่เหรอพี่ทำไมผมเห็นฟิลอะ
รถอยู่บนรถ
แป
ฮะ
ใน map ก็เห็นอยู่ไกลเลยนะ
ว เหรอ
ใช่ตอนนี้ใน map ผมอยู่คนละที่กับพี่เลย
เอา ขึ้นมาด้วยกันไหมล่ะ
เออ
จริงพี่เดี๋ยวผม cap ไว้กัน
โอเคโอเค
เฮ้ยข้างหน้ามีข้างหน้ามี
อ่า
เห็นเบอร์สองกำลังฟิลอยู่แล้วพี่ไปกับเบอร์เบอร์หนึ่งอะ
มีบอทยิงกันบอทยิงกัน
จัดมาเลยพี่
ชนตายเลย
ขับรถชน
airdrop หล่นไหนเอ่ย
The airdrop is coming.
ครับ it coming
เอาเอาข้างหลังมีอีกข้างหลังมีอีกมันนัวกันอีกแล้ว
Enemy down.
นัวเนียนัวเนีย
บอท บอทขยันมากออก
ใช่บอทโคตรเหนียวเลย
airdrop มาทางเราพี่น่าจะตกทางเราเลย
ไหน
ทางที่เราอยู่เลย
โอเคโอเค
โอ้ยเออ
รอเลยถ้างั้น
กำลังมาครับ
อืม
หน้าผมเลย
รอเลย
นะครับพอดีเลยตรงหน้าเลยตรงที่จอดพอดีเลย
ได้
รอตรงนั้นแหละให้มันลงใส่หัวดิ
ไม่ต้องขยับ อืมจะดีแล้วพี่
ลองของ
อืม
ไอ้ลองก็ลองค่อยบอลองคน
เดี๋ยวเจ๊เอารถกระบะไปรับ
เห็นพี่ เออพี่เอาเอามารับ airdrop แล้วขับไปเลย
เออ
เนี่ยประมาณผมอะพี่จอดข้างๆเลยข้างๆกัน
ทำทำได้นี่ฮาเลยเนี่ยแห่แห่
ตรงเนี้ยแหละ
airdrop
ได้พี่มันทำได้แต่ต้องแม่นหน่อย
อืม
เออ
มันต้องมีคนดูให้ เนี่ยเนี่ยพี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ขับมาขับมาตรงผมเลย
อะไรกันเนี่ย
ข้างหลังข้างหลังโอ้โหนิดเดียว
โอ้ยข้างหลังนิดเดียว
โทษพี่โทษ โทษพี่โทษพี่มันลงหลัง
โอเค
เปลี่ยนมา เป็นปืนนี้ดีกว่า
ไปไหมฮะ โอ้ sorry sorry ไม่เป็น
ไปไปไป
พี่ผมว่าพี่เปลี่ยนคันเถอะมันอืดเกิน
เราเรา
เออคันนั้นมันช้าไงเดี๋ยวโดนยิงได้ใช่ไหม
เอา เราก็อืด
มันอืดเกิน
แบบนี้แหละ
มันอืดในคันนี้
มันจะตุยเอานะพี่
ชอบเลยไอ้รถบรรทุกอะอืดโคตรอืดเลย
เนี่ยพี่มีคันดำกลางถนนคันหนึ่ง
เออใช่ใช่ใช่ นั่งได้สองคน
ผมว่ามีคนไปเอาแน่เลย
เราต้องไปก่อนมัน
อืม ถ้ามีก็ต้องต้องสู้แล้วแหละตรงนี้
ใช่แต่น่าจะทันก่อนมันเราถึง
โอเค เปลี่ยนแล้วไม่เล่นสไนแล้วขี้เกียจ
เปลี่ยนเปลี่ยน
เล่นคนเบาดีกว่ายิงมันก่อน
airdrop เขียวไหมพี่นะริมเลเหมือนกันตรงไป
ไปเด็ก
ได้ได้
ไปไปกำลังไป
ทำไมมันเงียบจังมีคนหรือเปล่าเนี่ย
มันเงียบซะจนแบบเหมือนไม่มีใครอยู่ใน map
เออ หมดเตียง
ลูกซอง
หมดแล้ว
หมดดูดหมดแล้วอิ่มละ ที่ผมต้องการรอยเท้าฮะ
<laughs> เราไต่ขอบขอบวง
มีรองเท้ายิง ยิงอย่างเดียว
แถวแถวบ้านนี่น่าจะมีอยู่ มีไหมลูกพี่ รอยเท้า
ไม่เห็น
ไม่เจอ มันเจออีกอันหนึ่งก็ได้
airdrop อีกลูกก็ได้พี่ข้างหน้าพี่จะได้มีหลอดสีกัน
โอ้
เสียงรถใคร
รถผมพี่ นี่นี่มี
มีมีพี่
เฮ้ยมีรอยเท้าแล้ว แล้วก็ตายแล้ว เอาข้างหน้ามีอีก
ฝั่งโน้นพี่ฝั่งโน้นฝั่งโน้นอ่าฝั่งโน้นมี
มีมี
มันมาไหลยิงกันแถวนี้เอาตายหมดแล้ว
โอ้โห
บ่ทัน
ไม่ทันสักตัว
เออ
เดินอืดเกินไปหน่อย
เดินอืดเกิน
เดินช้าไปหน่อย
เอามีอีกเหรอ
อ่าครับนี่
ข้างหลังไหม
หมาไล่
ตายแล้วโดนหมากัดตาย
อยู่แถวนี้แหละ
อย่าบอกนะมีแต่บอทอะเสียใจเลยเนี่ย เสียใจเลยเนี่ยที่มีแต่บอทเนี่ย
ไม่มันเลยแบบนี้
ถ้าแต่ถ้าเจอคนอาจจะหัวร้อนกว่านี้ก็ได้
แต่ผมว่าสนุกนะ
โอเค
Let's go Let's go number one I follow you
รอบนี้เอาเอาที่หนึ่งก่อนถ้ามีแต่บอท
อ๋อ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  มาชนมาชนอะไรกันเนี่ย
โอ้ เขาเบรกเขาเบรกเขาเบรก
เหรอ
เขาเบรก
เหมือนเขาฟังเรารู้เรื่องนะเนี่ย
อ่ะ ก็ผมพูดทั้งอังกฤษทั้งไทยก็ต้องรู้แล้วล่ะพี่
มีโหลดเอามีอันหนึ่งใครจะเอา
แล้วครบแล้วเอ้ย โอ้โห ค่อยจะว่าทันเลยแล้วเนี่ย
เห็นรอยเท้า
ใครจะเอามั่งอะ
รถปุ๊บตายปั๊บ
ไปเอาเลยเนี่ยใครจะเปลี่ยนปืน เอ๊ะ คนหรือเปล่าทีนี้ อยู่ข้างบนเหรออยู่ข้างบนนี่อยู่ข้างบนนี่
ข้างบนไหน
อยู่บนใช่ไหม
ข้างบน
อ่าคนนะเนี่ย คนคนโอ้โหของเต็มเลยอ่ะของเต็มเลยอ่ะ
โอ้มาแล้วพี่มาละฝั่งตรงข้าม
ใช่ไหมเออ
ฝั่งตรงข้ามถนน ทางเนี่ยทางทางร้อยหนึ่ง
โอเคโอเค
มีเสียงปืนอยู่ อ้าวซ้ายขวาเลยพี่มาแล้วมาแล้วมีของให้ยิงแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มีคนให้ยิงแล้ว
คนนี้ยิงแล้วมัน
มาไล่ไปไหนวะ อ๋อ
อยู่ในบ้านหรือเปล่า
ข้างหลังบอดอีก ไปไหนแล้ววะมันยิงกันอยู่แถวนี้
ตายตาย
คนใช่ไหมอืม
นะ เหลืออีกเหลืออีกฝั่งหนึ่งอะมันมีอีกตี้หนึ่งอยู่ฝั่งโน้นนะ
ไหนวะ
ฝั่งสามร้อยยี่สิบเนี่ย ยิงกันอยู่ฝั่งนี้
อ๋อ
น่าจะบนเขาเลย
อืม
จริงๆขึ้นไปชาร์จมันเลยก็ได้ น่าจะน่าจะพวกบอทนั่นแหละไม่น่าคนอ่ะดูทรงแล้ว เนี่ยมันเหลือไฟทีมตอนเนี้ย
อืม
มันไวเกินไป
ไม่เป็นไรรอบนี้เอาที่หนึ่งก่อนบอกเลย เอาเล่งก่อน
เอาแต้มไว้ก่อน
เล่งก่อนเอาเล่งก่อนเดี๋ยวแพ้เรา
เนี่ยมันยิงกันไปตรงเนี้ยนะ ยังอยู่นี่
แพ้เรา เจอ
เธออยู่ไหน
บอทแหละบอทแหละผมว่าเงียบอย่างนี้บอทแหละ
หมดแล้วหมดแล้วพี่ใช่
เออ
เนี้ยหมดหมดแล้ว รอที่หนึ่งอย่างเดียวนะฮะ
ใช่ได้ได้ที่หนึ่ง ได้ที่หนึ่งเลย
พี่ละไอ
ถ้ามันไม่ตายวงก็เดินมาให้เรายิงตัวท้าย
พี่ละ ชินกับโยนหมาเมื่อกี้
กับโยนหมาเมื่อกี้
พอวางเป็นเราเตอร์
พอวางเป็นลาเตอร์
เดี๋ยวอ๋อมีคนแย่ง skill หมา
งงงงจะ เออ
เออ
ไอ้จนชิน
เพราะหมามันยืนอยู่แล้วมันก็ขว้างไปได้ใช่ไหมแต่เราเตอร์มันอยู่กับ
ล่าแล้ว ล่าแล้ว
ก็ขว้างไปได้ใช่ไหมแต่
ที่ไง
สองตัวแล้ว
เราเตอร์มันอยู่กับที่ไง
ใช่ใช่
ข้างบนเหรอ
ทีมนะครับไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หมดแล้ว
เหลือหนึ่งเหรอ
เดี๋ยวมันก็เกิดฮะมันน่าจะเป็นบอทนั่นแหละเดี๋ยวมันก็
อืม
เกิดปุ๊บขึ้นมาเหลือตัว้เดียวเนี่ย
ปีนี
ตัวเดียวแล้ว
ห้ามยิง
ตัวเดียวแล้ว
เราเราจะมารุมกันคอนเทนต์สุดท้าย
พี่
มารวมกันคอนเทนต์สุดท้าย
อย่าเพิ่งยิงนะ
พี่บอกเบอร์หนึ่งก่อนเลย คิว no kill number one no kill
no kill no kill bot
คิวบอท
สรุปแม่งไม่ใช่บอทรูดสี่ตาย
เออ
ตายหมดเลย
คอนเทนต์โจ๊กเกอร์เด้อ
หมดดง
เป็นโจ๊กเกอร์นะ
คอนเทนต์ไปอีก คอนเทนต์ในคอนเทนต์
เก็บอาวุธ
เดินอยู่ตรงนี้แหละพี่เดี๋ยวก็เกิดไม่งั้นมันก็ตายวง
เออ
สองอย่างไม่ตายวงก็ตาย ตายเรานะ
โผล่หน้ามาให้เห็นแนะ
หัวหน้ามาให้เห็นแน่
อย่าเพิ่งตายวง
แน่
เพิ่งตายวง
แง่ด้วยแน่ ว่าตัวสุดท้ายปกติมันจะโผล่นั่นแหละเหมือนในตรงหิมะพี่จำได้ปะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเห็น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 แล้ว
มันโผล่มา
มาแล้วมาแล้วเห็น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 แล้ว
โอเค
ฝั่งเข้าทางนี้
เอามันพี่เอามัน no kill no kill number one
เข้า ทางนี้
don't shoot don't shoot โอ้
มันจะลุมแก
number one จะชูดอย่างเดียวเลย
ลุมลุมแก
จะลุม
พี่ไป reaction มันเลยก็ได้
แกล้งแกล้งบอท
แกล้งบอท
ดูซิปืนมันจะหมดไหมเอ้าใคร
เอา
ที่ปืนมันจะหมดไหม
ใครน็อกมันอ่ะ
เบอร์หนึ่งก็
เป็นล็อก